เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาด 2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับทาน ท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไร กล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมาย จะน่ารักไปไหน อยากจะได้
พวกเรา ตรงเนี้ย
ยิ่งดูยิ่ง
เอาเธอมาเลยตรงนี้
เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถอะนะ เพียงเรียกร้องให้เธอสนใจ ก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆ แล้วมันคลั่งไคล้เธอ น่ารักตอนเธอพูดจา ลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยน ไม่สมบูรณ์แต่สมดุล เห็นภาพรวมเธอแล้วโดน
สอบนะคะ พวกเราก็จะชอบมา
ใจฉันดวงนี้มันสับสน หลงใหลเธอจนหมดใจแล้วเออ พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมาย จะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ